ครูแอนนี่สวัสดีค่ะ วันนี้นะครูแอนนี่จะพาทุกคนมาเจอกับคลาสพิลาทิสบอลค่ะนะมาลองดูว่า basic การเล่นพิลาทิสบอลจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนนะคะทุกคนมีบอลเป็นของตัวเองนะบอลแต่ละไซส์ก็จะไม่เหมือนกันนะคะทีนี้ครูจะลองนะคะว่าในท่าเริ่มต้นของเราเนี่ยควรจะทำยังไงอย่าลืมนะคะ ระบบการหายใจเหมือนเทปที่แล้วเราฝึกไปแล้วนะคะ มือขวาให้วางไว้ที่บอลนะคะ คอยืดยาวเหมือนเดิม ตามองตรง คอยืดยาวหัวไหล่เปิดคลายนะคะ chest up หลังตรงเหมือนเรารูดซิปแบบนี้ หน้าท้องเป็นไงคะ เกร็งเกร็งก้นเป็นไง หนีบก้นหน่อยเกร็งก้นนิดนึงขา ขอปลายเท้าพอยเหมือนเดิมค่ะอย่าบอกว่านั่งแล้วก็ไม่พอยนะพอยเหมือนเดิมค่ะพอพอยปุ๊บกล้ามเนื้อเราเป็นไงคะเกร็งโอเคไหมคะ ยืดมือซ้ายเปิด หายใจเข้าลึก หายใจออกยืดขึ้น โอเค นับ 1 2 3 4 5 6 7 8ครูขอนับ 8 พร้อมกันนะ ยืดหายใจเข้ายืด หายใจออกนับไปค่ะ นับ เสียงเลยค่ะ ไปตามเลยไปอีก โอเค หายใจเข้า หายใจออกขึ้น กลับมา โอเคนะคะ เปิดมือลงระหว่าง ขออีกที หายใจเข้าลึก หายใจออกนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ไป 1 2 เสียง เสียง 7 8 ขอเสียงหน่อยค่ะพี่น้ำ 3 พี่ไม้ไม่ได้ยินเสียงเลย ครูหมวยไม่ต้องเครียดค่ะยิ้มด้วย 3 4 5 6 7 8 เก่งมากค่อยๆคลายนั่งลงค่ะ นี่ก็คือ basic เริ่มต้นนะ มีความสนุกรออีกเยอะเลยนะ ไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย